สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้พามาเล่นใต้ต้นมะเขือคืนค่ะใต้ต้นมะเขือเปราะค่ะพี่น้อง มาดูพี่ดุษณีทำอะไร ดูพี่ดุษณีทำอะไรนะคะนี่ ก็คือเป็นงาน พรวนดิน พรวนดิน ไม่ต้อง ใช้ยา ฆ่าแมลง ใช้ต้นฟินินหรือใบฟินินมาต้ม กอง ต้มกองแล้วก็ ใช้พ่น ใช้พ่น ดายหญ้า กัน สารพิษ ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงค่ะ ใช้ ต้มแบบบ้านๆได้ยาพรวนดินไป สัญญาณก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้อง เสียมอย่างดีเลยค่ะนี่ เสียมอย่างดีเลย ดินกบ นี่หนอนนี่ค่ะ ตัวหนอน หนอน ใต้ต้นมะเขือเปราะ ก็มีลูกบ้างนะคะเนี่ย เนี่ยมี ลูกบ้าง ประปรายไปเพราะว่ามัน รกมันคุมค่ะเพื่อนๆค่อยๆได้ออก หญ้าออก เอาออกให้หมดตรงนี้ มาดู มะเขือ แต่เรา ใช้พ่น กำจัดแมลงคือ ต้ม ใบฟินินเนี่ยฟินินต้น เพื่อนๆคงรู้จักเนาะฟินินเนาะ คล้ายๆ ใบสะเดานั่นแหละ เอามาต้มแล้วมากรอง พ่นฉีด เป็น สวน ปลอดสาร ทำอะไรขึ้นมาพี่สาวเขาก็ขายดิบขายดีเพราะว่าสวนนี่เป็นสวนเขาเรียกอะไรนะ จุน อะไรนะดินทรีย์ สวนอินทรีย์เกษตรหรือเปล่า สวนแต่พอเพียงณตอนนี้อยู่ใต้ต้นมะเขือขืนนี่ไงคะ ไม่ใช่มะเขือขืนนะคะเป็นมะเขือเปราะ เป็นมะเขือเปราะ มะเขือเปราะกระเทาะหน้าแว่น พายเรืออกแอ่นแต่ตอนนี้มัน ยังไม่ค่อยติดลูกหรอกเพราะว่ามันรก มันก็ต้องมีถึงจะปลอดสารยังไงเราก็ต้อง ใช้อาหารเสริมนะเนาะที่มี ผลลูกดกอะ่ะ เดี๋ยวอีก2-3 อาทิตย์ จะพามาดูใหม่ ตอนนี้เอาหญ้าออกให้เขาก่อน แล้วก็พรวนดินให้เขาก่อน ก็เอาแบบผล ดกๆก็คงจะเป็น ที่ใส่พริกอะเนาะ ที่ใส่ลูกพริกให้ดกนั่นแหละนี่ ต้นมะนาว ดูที่สวนสะระแหน่ สวนสะระแหน่ก็เสียตายเบิด สวนสะระแหน่ไม่มีเหลือแล้ว มันรกเกินไป อันนี้ก็ผักกาดหิน เอาไปแปะไปแมะไป ผักกาดหินกินกับป่น นี่แหละค่ะ คือผลงาน ผลงานของแม่ดุษณี 2-3 วันที่ผ่านมา ถ้าฝนไม่ตกวันนี้ก็กวาดสุม กวาดสุมแล้วก็ทำเป็นแปลงเป็นร่อง อันนี้ก็บวบก็พอได้เล็มกินอยู่ เป็นสวนหย่อมๆ นี่แหละคือผลงานของแม่ดุษณี วันนี้ดีใจที่ว่าไม่แดด ครึ้มๆ เหมือนฝนจะตก แต่คงไม่ตกหรอก มันลมพัดโชยมานี่ <coughs> เป็นผลงาน ให้ดูให้ชมสวน อันนี้รุ่นแรก นู่นตะกร้า นี่แหละค่ะ พอถอนหญ้าออกกะพรวนดินให้เขาจักหน่อยนึง มันก็รู้สึกว่าคงจะหายใจโล่งแล้วเนาะ จากแน่นอึดอัดมานาน หญ้ามันหงำค่ะเพื่อนๆ หญ้ามันหงำมันก็เลย ที่มันงามเป็นงามธรรมชาติ มีขี้งัวขี้ควายอะไรอยู่ในนี่ มีแกบมีหยังนะ ไส้เดือนก็ยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยไปหมด เขาบอกตรงไหนที่มีไส้เดือนยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยก็แสดงว่าที่นั่นน่ะ เป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ธรรมชาติ ก็น่าจะใช่นะคะ น่าจะใช่ น่าจะจริงนะคะ เดี๋ยวพี่ดุษณีจะเอาไว้โอกาสดีๆ พี่ดุษณีจะขึ้นมาทักทายเพื่อนๆ ใหม่นะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ เราน้องๆ เราที่ให้ความเมตตาเข้ามาดูคลิป มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็คงจะไม่ว่ากันเนาะ เพราะว่า ณ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีสัญญาณหรอกค่ะเพื่อนๆ ค่ะ จะเปิดเสียงพิณเสียงลำประกอบก็ไม่ค่อยจะได้หรอก ก็โอเคนะคะ ขอขอบคุณ ต้องใช้คำว่าขอบคุณค่ะ